สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรถเบนซ์นะครับผมรุ่น W123 ปี 1988 นะครับผมอันนี้อาการและสาเหตุที่ลูกค้าเข้ามาก็เวลาขับแล้วก็เลี้ยวพวงมาลัยมีเสียงดังลั่นที่เท้านะครับกึกกึกกักกักแล้วก็มีอีกอาการหนึ่งเวลา หมุนพวงมาลัยอยู่กับที่แล้วมีเสียงดังออดแอดออดแอดนะครับ ซึ่งสาเหตุตัวนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดมาจากตัวไหนที่มันหลวมแล้วก็มันเสียนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เห็นชัดเนาะ
พี่ขวัญแล้วเครื่องนี้มันทำงานไงครับผม
อันนี้ อันไหน
ระบบมา
ระบบก็คือพวกลูกหมากนี้บังคับเลี้ยวเนาะติดกับตัวดุมล้อนะครับแล้วก็จะมีพวกกันชักกันส่งนะครับตัวนี้เป็นกระปุกพวงมาลัย power ไม่ใช่ราวแหลกพวงมาลัยนะครับผมตัวนี้ยังเป็นตัวเก่าเป็นกระปุก นะครับ ก็จะมีพวกกันชักมีลูกหมากคันส่งกลางบูทกล้องยานะครับแล้วก็ พวกลูกหมากคอม้าตัวบนบูทล่างอะไรพวกนี้ยางหนวดกุ้งนะครับอันนี้ก็ยังดีอยู่นะครับพวกกันชัก แล้วก็คันส่งกลางก็ยังดีอยู่ บูทกล้องยาตัวนี้นะครับ ก็ยังดีอยู่ไม่มีปัญหาอะไร นะครับยังแน่นอยู่ยังสามารถใช้งานต่อได้อยู่นะครับอันนี้คือบูทปีกนกล่างใหญ่นะครับก็ยังดียังไม่เสีย นะครับส่วนที่มันเสียตัวนี้ก็จะมีไอ้ ลูกหมากคัสซีลูกหมากหนวดกุ้งนะครับแล้วก็เป็นลูกหมากปีกนกตัวล่างนะครับเดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคอันนี้ก็คือตัวลูกหมากปีกนกล่างนะครับผมซึ่งมันเสียแล้วนะครับผมก็จะมีตัวพลาสติกข้างในเปื่อยหมดแล้วจระบีแห้งนะครับผมยางเปื่อยขาดหมดแล้วซึ่งปัญหาตัวนี้เวลาที่มันเสียนะครับผมเวลาเลี้ยวหมุนพวงมาลัยพวกนี้มันจะดังที่ล้อออดแอดออดแอดอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันเหมือนกับเหล็กสีกับเหล็กแล้วนะครับเพราะว่าไอตัวจระบีข้างในแห้งหมดแล้วแล้วก็พลาสติกจระบีเปื่อยหมดแล้วนะครับปัญหามันก็จะอยู่ตัวที่ลูกหมากล่างนี้นะครับผมนี้ตัวลูกหมากปีกนกล่างนะครับผมซึ่งตัวนี้ถ้ามันหลวมมากๆมันสามารถหลุดออกจากแกนเบ้าได้นะครับเพราะว่าพลาสติกจระบีข้างในมันหลวมหมดแล้วถ้าฝืนใช้ไปนี่สามารถทำให้ล้อหลุดหรือว่าล้อหักพับได้บังคับเลี้ยวไม่ได้นะครับอันตรายนะครับถ้ามีเสียงอาการเลี้ยวออดแอดอะไรพวกนี้ควรที่จะนำรถ เข้ามาตรวจเช็คที่ศูนย์บริการนะครับผมตัวลูกหมากคอม้าตัวบนนี้ก็ยังดีอยู่ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนนะครับสามารถใช้งานได้ต่อนะครับ อาการของรถคันนี้ก็จะมีเสียอยู่2จุดนะครับก็จะมีลูกหมากปีกนกล่างแล้วก็ตัวลูกหมากหนวดกุ้งคัสซีเดี๋ยวเราถอดออกมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
นี้ครับอัดตรงเนี้ย
ทำงานได้ดีกว่า
อันนี้ก็คือตัวลูกหมากหนวดกุ้งคัสซีนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็หลวมมากเลยนะครับตัวระบีข้างในก็แห้งเหมือนกันพลาสติกเริ่มเปื่อยยางขาดหมดแล้วนะครับ เวลาตัวนี้อาการเวลาที่มันเสียเวลาเลี้ยวหักพวงมาลัยสุดๆนะครับจะลั่นแถวเท้านะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวหนวดกุ้งคัสซีติดอยู่กับคัสซีนะครับ ตัวนี้โยกก็ดังเลยครับตัวนี้หลวมมากเลยครับทำการซ่อมก่อน
ขวัญ ลองสาธิตโยกหน่อยครับผม คือขวัญโยกแรงที่สุดเท่าที่แรงได้
อันนี้คือลูกหมากหนวดกุ้งคัสซีนะครับ มันคือปัญหาทำให้ เสียงช่วงล่างของ W123 ดังนะครับ อันนี้โยกโดยคนนะครับ เสียงก็จะ เบา
โอเค อันนี้ก็ ตัวลูกหมากคัสซีนะครับผมที่เราทำการซ่อมมาแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนจระบีข้างในใหม่เปลี่ยนพลาสติกเปลี่ยนลูกยางใหม่นะครับ แน่นเลยนะครับ โยกไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราทำขึ้นมาใหม่ ส่วนในตัวลูกหมากปีกนกล่างนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับผมแล้วก็อัดตัวเก่าที่มันเสียออกนะครับผมซึ่งตัวลูกหมากล่างนี้ มันพังมากเลยตัวเสื้อมันเสียแล้วเราก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ก็คือสินค้าใหม่ของเรานะครับ ตัวยิงแน่นหรอตัว เบอร์19ยิงแน่นไปเลยเด้อ เอาแน่นเลยเดี๋ยวมันใส่สปริง เอาข้างนี้ เอายิงแน่นละบ่ใส่ตัวบน มันมีงานตอนจบกันเนาะ แน่นวะล่ะ โอเคเก็บกวาดเลย โอเค อันนี้เราก็ได้ทำการประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีเปลี่ยนลูกหมากปีกนกล่าง แล้วก็ซ่อมลูกหมากคัสซีนะครับผมก็ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปลองก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
3 2 1